มาอยู่กับ เกมผี ที่แบบ มันก็น่ากลัวนะ แต่ ไม่มีเพื่อนเล่น ตอนนี้เราก็สุ่มห้องมาเจอคนนี้ครับผม สุ่มห้องเล่นนะ เพราะว่า เล่นคนเดียวมันเพื่อนอู้หน้าจอหน้าจอหน้าจอ ขอโทษขอโทษ มันจะมีคำหยาบหน่อยนะ เพราะว่า เป็นคนที่ไม่ชอบเกมผีซะด้วย อันนี้เขาให้หาอะไรอ่ะ เพิ่งโหลดมาเล่น เฮ้ยกระป๋องน้ำ มาทำไมอ่ะ เขาบอกว่าเกมนี้ผีน่ากลัวเหรอ ตอนนี้เพื่อนเพื่อนไม่กล้าเข้าเพราะว่า เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เมื่อกี้ทำไมเพื่อนไม่ตาย แต่ทำไมผมตายล่ะ เฮ้ย แล้วเพื่อนไปไหนอะ อุ้ยตกใจเพื่อนกู โอ้ ไอ้เหี้ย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  รีบวิ่ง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  อย่าหมอบอย่าหมอบอย่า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 กูขอร้องเปิดประตูเปิดประตู เร็วไอ้เหี้ย แม่งมายังมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันล่องหนมาด้วย อย่านะ อย่านะ ไอ้เหี้ย เหมือนกันใช่ไหม เพื่อนหลุดใช่ไหม ทำไมผมไม่เห็นเพื่อน แล้วผมเป็นไรวะเนี่ย อ๋อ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  มันชอบเดินไปเองอะ เอาแล้วเพื่อนอะ แล้วมันดูยังไงว่าผีอยู่ตรงไหนอะ มันจะเป็นเงาเหรอ ทำไมผมต้องมาเล่นคนเดียวด้วย ผมบอกแล้วว่ามันจะมีเสียง ไม่กล้าเข้าไม่กล้าออกเลยอะ เพื่อนไม่อยู่อะ แต่กล้าว่ามา ทำเพื่อลาภทำเพื่อโชค โชว์ เฮ้ย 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 เดี๋ยว ปิดประตู ปิดประตู โอเค เปิดมาก็เกมผีเลยครับ มันเป็นเกมที่แบบเหี้ยมาก ถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยนี่มีความมันแน่ ด้วย มันจะเห็นเราปะวะ มันอยู่ตรงเนี้ย ผมจะไปยังไงวะ 5 ทุ่มแล้ว เมื่อกี้ไปทางนู้นใช่ไหม อุ้ย มาแล้ว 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 ทุกคนเห็นใช่ไหม นั่น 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 ลางๆ อะ ทำไมมันเหมือนจะเข้ามาข้างในวะ ไป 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 โอ้โห หัวใจ ตื่นมาแล้ว ขอให้มีเพื่อนเถอะ เฮ้ย ทำไม อ๋อ เพื่อน โอ้ย มีเพื่อนแล้ว ทำไมในนี้มัน